ข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมนรัตน์ ทนแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์มอบหมายให้นางพนิดาบุษาลีเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานเข้าร่วมการสัมมนาคลายปมปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชั้นสองศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวมนรัตน์ทนแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนางริลพัฒน์อารมณ์เพียรนักวิชาการแรงงานชำนาญการและนางสาวชนานันท์ช่างกระโทกนักวิชาการแรงงานเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาณห้องประชุมศาลาโสติยนานุสรณ์วัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายชัยยงเมราสุรวิทย์ปลัดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกานางสาวมนรัตน์ทนแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดบุรีรัมย์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์จุนดิรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการประชุม เวลา สิบสี่นาฬิกานางสาวมนรัตน์ทนแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์มอบหมายให้นางริลพัฒน์อารมณ์เพียรนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดบุรีรัมย์ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพนมรุ้งชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายชัยยงเมธาสุรวิทย์ปลัดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการประชุม วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมนรัตน์ทนแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมทำบุญตักบาตรบนหลังช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หน้าที่ว่าการอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายสิงหชัยผ่องบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีในรอบสัปดาห์พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน สิบสอง คน และดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน หนึ่ง คนเป็นเงิน สามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ บาท